ผู้บริหารรุ่นใหม่ไฟแรงของ FoodPaying ถ้าพร้อมแล้วเชิญรับชมค่ะ
Happiness เนี่ยก็แปลว่าความสุข คือถ้าเรายึดติดว่าเราเนี่ยทำอะไรในแต่ละวันเนี่ยแล้วมันมีความสุขในทุกๆวัน เราก็จะอยากตื่นมาทำงานในทุกๆวัน ผมบัสนะครับ ตอนนี้ก็เป็น CEO FoodPaying นะครับ ไม่รู้ว่ามันเกี่ยวหรือเปล่า ซึ่งต้นตระกูลของผมเนี่ยจะมาจากเมืองจีน คนอื่นๆเนี่ยอาจจะมาแบบเสือผืนหมอนใบเนาะ แต่ของผมเนี่ยจะมาแบบตะหลิวกับกระทะ อย่างละใบเลยครับ ก็ช่วงมัธยมต้นถึงมัธยมปลายนะครับ ผมจะจบที่โรงเรียนอัสสัมชัญบางรักนะครับ เป็นเด็กหลังห้อง แล้วก็เรียนบ้างเล่นบ้างนะครับ ก็มีเกเรบ้างตามปกติช่วงวัยนะครับ ตอนมหาลัยเนี่ยผมก็จะอยู่ที่มหาวิทยาลัยศิลปากรนะครับ ที่คู่กับวาแตวคือเกี่ยวกับด้านอาหารโดยตรงเลย ตอนผมอายุมา 18 ปี ก็ได้ไปลงทุนอย่างหนึ่งโดยที่ไม่มีความรู้ แล้วก็เสียหายหนัก หลังจากนั้นเนี่ยผมก็มีทำหลายอย่างตั้งแต่เสื้อผ้าผู้หญิงกำไลหินทำชิปปิ้งนู่นนี่นั่น ฝึกงานเนี่ยผมเริ่มทำทุกแผนก ผมก็ทำตั้งแต่เป็นพนักงานล้างจาน เป็น โอ้โหเป็นคนดูแลลูกค้า เป็น concierge เป็นทำทุกอย่างเลยนะครับ ล้างห้องน้ำก็ทำมาหมดแล้ว Work Life Balance นะครับ Life นี่คือ life แบบไม่มีนะครับทำงานแบบ 150% เลย 9 โมงจนถึง 6 โมงประมาณนี้ครับ ผมมาชอบกินมาก ชอบมากมันจะมีร้านที่แบบเป็นนั่งแบบสตรีทฟู้ดเลย เพราะว่าส่วนตัวผมแบบไม่ค่อยมีเวลาวันวันหนึ่ง อย่างที่บอกครับ ผมว่าข้าวแกงอะไรเงี้ยเป็นอะไรที่มัน simple ดี แล้วก็ โอเคครับผม FoodPaying เนี่ยก็คือ Food App Delivery นะครับของคนไทยเพื่อคนไทยสำหรับการสั่งอาหารเรียกไรเดอร์นะครับสำหรับการขนส่งสินค้าต่างๆนะครับ แล้วก็จุดเด่นของเราเนี่ย จะอยู่ที่ว่าการที่ลูกค้าทุกคนเนี่ยสั่งอาหารกับเรา ก็จะมีค่าคอมมิชชั่นให้คืนกับทุก user เลย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของพี่ๆไรเดอร์ โดยแนวคิดเนี่ยมาจากการที่เราคิดว่าถ้าลูกค้าทุกคนอยู่ได้เนี่ยบริษัทเราก็สามารถอยู่ได้ เพื่อเป็นการ sharing ให้กับทุก user ด้วยครับ การทำงานกับทีมเนี่ยผมก็อย่างแรกเลยคือผมเป็นคนทำงานต้อง 100%ก่อน แล้วก็ต้องเป็นคนรับฟังคนอื่นด้วย ยิ่งถ้าเป็นเรื่องของ FoodPaying เนี่ยมันคือคล้ายๆกับเรื่องปากท้องเนาะเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องความเร็ว เรื่องความเป๊ะของตัวไรเดอร์หรือความ สมบูรณ์ของอาหารที่จะมาเสิร์ฟเนี่ยอันนี้ผมมองว่ามันสำคัญมากสำหรับทีมงานเนี่ยสำหรับผมเนี่ยเป็นสิ่งที่จำเป็นมาก แล้วผมก็ให้ความสำคัญทีมหรือลูกน้องหรือเพื่อนร่วมงานเนี่ยเปรียบเสมือนแขนขาผมเลย เพราะว่าถ้าผมทำคนเดียวเนี่ยมันก็เหมือนผมไม่มีแขนขาเนาะมันก็ทำคนเดียวไม่ได้ ทุกหน่วยมันต้องเชื่อมกันหมด ไม่ว่าจะเป็นทีมหลังบ้าน ทีมไรเดอร์หรือทีม marketer ที่ต้องขายงานหรือ develop หลังบ้าน เพราะฉะนั้นผมจะค่อนข้างให้ความสำคัญมากกับเรื่องนี้นะครับ กินข้าวแล้วได้ตังค์ครับ แค่เพียงทุกคนใช้แอปพลิเคชันตัวนี้ในการสั่งอาหารเรียกไรเดอร์ก็ได้เงินเข้ากับกระเป๋าแล้วครับ ทุกคนอยู่ได้แอปของผมอยู่ได้ก็happy ครับ win กันทุกฝ่าย แค่นี้เลยครับ goal ของธุรกิจผม